Revomed เนี่ยเป็นอาณาจักรของอาหารเสริมและเครื่องสำอาง
ปัจจุบันก็ประมาณ
หกปี
ใช่ค่ะหกปีแล้วค่ะ
เฮ้ยหนูขาหกปีนี่หนูขยายยังไงแบบว่าสี่ที่คิดยังไงทำอาหารเสริม
ต้องบอกว่าเราอยู่ใน industry ตอนทำงานอ่ะมันอยู่ใน
อ่า อ่า
field นี้อยู่แล้วพี่หนูเป็นผู้แทนยา
อ่า อ๋อ
หลังจากเรียนจบ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวก่อน
อ่า
หลังเรียนจบจากพิแทนยามาเปิดโรงงานได้เอง
ใช่ค่ะ
เห็นไหมคะ
ก่อนนี้คือ ชีวิตไม่เป็นแบบนี้นะคะไม่ได้ใช้ชีวิตในการเสพอะไรเลยชีวิตมีแต่งาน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 ถ้าเมื่อย้อนเริ่มต้นของ
อือหือ
Revomed นะคะต้องบอกว่าสามปีแรก ไม่คบใครเลยทำงานอย่างเดียว
อืม
หนูทำทุกอันพี่กวาดถนนต้นมงต้นไม้แพ็คของในไลน์ทุกอย่างทำหมดทุก
เห็นไหม
process ใน Revomed รู้หมด
สวัสดีครับแฟนคลับชาว The World of Mark Thawin ตอนนี้ก็ยังอยู่กับสาวสวยเมนนี่วาสนาคนเดิมนะคะซึ่งคลิปที่แล้วเราคุยถึงเรื่องจุดเริ่มต้น
สวัสดี ค่ะ
แต่วันนี้นะครับมันเห็นเป็นภาพชัดเจนแล้วว่าอาณาจักรกี่ไร่คะเนี่ยตรงนี้
ตรงนี้ถ้ารวมทั้งหมดยี่สิบสองไร่ค่ะ
ยี่สิบสอง ไร่
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันมีอีกหลายที่ที่ยังไม่ได้ก่อสร้าง
ใช่ที่ติดกันนี้แหละเตรียมก่อสร้างกันปลายปี่นี้ค่ะ
ใช Revomed เนี่ยใครๆก็รู้ว่าเป็นอาณาจักรของอาหารเสริมและเครื่องสำอาง
ค่ะก็ก่อตั้งตั้งแต่ปีสองพันสิบหกค่ะปัจจุบันก็ประมาณ
หกปี
ใช่ค่ะหกปีแล้วค่ะ
เฮ้ยหนูขาหกปีนี่หนูขยายยังไงแบบว่าสี่ที่
จริงๆเราเราจดทะเบียนปีสองพันสิบห้าแต่ว่าเริ่มกิจกรรมเนาะกิจการเนี่ยประมาณสองพันสิบหกค่ะ
เออ อือหือ เพราะความสามารถของสาวน้อยคนนี้นะครับที่ใช้เวลาหกปีพลิก
ก็เรียกว่าพลิกชีวิตนะหนูว่าหนูก็เปลี่ยนชีวิตนะจริงๆแล้วตอนทำงานนะคะเราก็มีชีวิตที่ดีขึ้น
ใช่ไหม อือหือ
นะคะแต่ว่าพอมาก่อตั้ง Revomed
อืม
พอเข้าร่องเข้ารอยนะคะก็เรียกว่าพลิกชีวิต
อืม อ่ะฮะ
ชีวิตก็เปลี่ยนไปหลายๆอย่างนะคะ
คิดยังไงทำอาหารเสริม
ต้องบอกว่าเราอยู่ใน industry ตอนทำงานอะมันอยู่ใน
อ๋อ อ๋อ
field นี้อยู่แล้วพี่หนูเป็นผู้แทนยา
อ่า อ๋อ
หลังจากเรียนจบ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวก่อน
อ่า
หลังเรียนจบจากผู้แทนยามาเปิดโรงงานได้เอง
ใช่ค่ะ
เห็นไหมคะพอเรามีต้นทุนในความคิดหรือการทำงานมีโน้ตฮาวอยู่แล้วเนี่ยทุกอย่างมันมีเส้นทางแล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆ
ความรู้บ้าใช่ค่ะ อืมใช่
Revomed นี่ย่อมาจากอะไรอ่ะ
Revomed ย่อมาจาก Revolution Medical ภายใต้ Innovative Revolution หมายความว่าปฏิวัติอุตสาหกรรมด้วยมิติใหม่แห่งนวัตกรรม
อ่าฮะ
เราใช้นวัตกรรมเป็นตัวนำพา ก็คือตัว Revolution Med ก็คือมาจาก Medical ก็คือ สุขภาพความงามเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์กลุ่มที่เราถนัดชื่นชอบแล้วก็ศึกษาเรียกว่าบ้าคลั่งอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าพี่
เข้าใจมันมันใช้ passion
ใช่แล้วหนูก็ไปเรียนต่อโท anti aging หนูจบโทใบหนึ่งแล้วนะคะหนูต่อโทใบที่สองก็ไป
อื ม
Wow.
เรียนต่อเรื่องเวชศาสตร์ชะลอวัยซึ่งก็ต้องเรียนเป็นหลักสูตรของแพทย์ของหมอซึ่งก็ได้ความรู้เยอะมากเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนวิธีคิดในการทำงานของเราแล้วก็ได้เอามาต่อยอดกับธุรกิจเยอะมากมายเลยค่ะ
อ่าฮะ อือฮึ Revomed เนี่ยมันพลิกชีวิตหนูแล้วหนูต้องรอเวลาไหม
อืม ที่ตั้งแต่ทำงานตั้งแต่เรียนจบมันก็ตั้งแต่สิบห้าเนาะเข้ามากรุงเทพอะไปจนถึงอายุสามสิบ
อือหือ
เริ่มมีชีวิตดีตอนอายุสามสิบห้าแล้วนะพี่
อือหือ
ก็ครึ่งค่อนชีวิตนะคะ
แต่ทั้งหมดต้องสู้ตลอดเนาะ
ต้องสู้ตลอดทั้งวัน
ต้อง keep on ไปเรื่อยๆเจอปัญหาตลอด
ต้องสู้ตลอด ต้อง ต้องกัดฟันอะเออเหนื่อยก็ต้องทนอะไรเงี้ยสมัยก่อนนี้คือ
ใช่ไหม ปัญ
ชีวิตไม่เป็นแบบนี้นะคะไม่ได้ใช้ชีวิตในการเสพอะไรเลยชีวิตมีแต่งาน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 ถ้าเมื่อย้อนเริ่มต้นของ
อือหือ
Revomed นะคะต้องบอกว่าสามปีแรก ไม่คบใครเลยทำงานอย่างเดียวคบแต่เพื่อนที่รู้จักกันไม่เข้าสังคมไม่ออกงานไม่อะไรเลยเลย
อื ม อื มอืมอืม
ทำงานชีวิตก็คืออยู่แต่กับมือถือตลอดเวลา
ว้าว
จนใครๆยังบอกว่าเราบ้างงานแล้วเราไม่ไม่เราไม่วางเลย
จริงๆถ้าเหมือนถ้า
หนูดีขึ้นพี่ตอนนี้หนูดีขึ้นเยอะเลย
ถ้าไม่บ้าหนูไม่มาขนาดนี้หรอก
เออหนูบ้างานแบบบ้ามาก
ทุกอย่างนะบอกเลยว่าขั้นตอนการทำงานพี่เหมือนกันตอนที่พี่เดินทำผมพี่อยากจะแชร์นิดนึงพี่บ้าของพี่ทั้งๆคนถามว่าต้องเรียนอะไรเยอะขนาดนี้ทำไมต้องอดหลับอดนอนที่จะทำให้มันดีขนาดนี้ไปเรียนอันดับหนึ่งของโลกเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผสมสีจนป่วยแต่สุดท้ายเราก็ต้องเราก็ต้องใช้ความบ้านี่ balance ตัวเรา
ค่ะ
ให้เรามีชื่อเสียงขึ้น
อืม
แน่นอนว่าเราทำงานอย่างเดียวแล้วไม่สร้างชื่อเสียงมันก็เป็นไปไม่ได้วันนี้เห็นเมนนี่วาสนาอยู่ในสังคมก็เพราะว่าเขาสบายแล้ว
ถามว่าวันนี้สบายไหมต้องบอกว่า
เริ่มเริ่มเริ่มวางได้เริ่มวางได้
เริ่มดีขึ้นแล้วก็ ทำงานน้อยลงใช้การบริหารมากขึ้นเอาประสบการณ์ของเราไปแชร์ให้กับคนเอาสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยส่ง ดี เอ็น เอ ต่อกับพนักงาน
ใช่
เนี่ยหนูว่าคือสำคัญ
มันเป็นการส่งพลังพี่ว่าพี่
ใช่มันมันจะได้ให้เขาขับเคลื่อนดี
เห็นไหม
เอ็น เอ ของเราว่าเฮ้ยคุณต้องทำแบบนี้นะคุณต้องมี mindset แบบนี้นะคุณทำก็คือหนูคอยมอนิเตอร์อยู่ตลอดแหละไม่หยุดเลยคือตอนที่เราทำอ่ะหนูทำทุกอันพี่กวาดถนนต้นมงต้นไม้แพ็คของในไลน์ทุกอย่างทำหมด
อ่าฮะ เห็นไหม มันต้องทุกรายละเอียดเราต้องเซตก่อน
ต้องบอกว่าทุก process ใน Revomed รู้หมด
น่าเห็นไหม
เพราะทำหมด
โรงงานแรก
ค่ะ
กว่าจะมีโรงงานที่สองอีกนานไหม
ไม่นานเพราะว่าด้วยความที่การตอบรับของลูกค้าดีหนึ่งสินค้าเราต้องดี ของไม่ดีไม่ทำก่อนนะ
คน ไม่ดีไม่ทำ
ของไม่เห็นผลเพราะสุดท้ายชื่อที่เสียก็คือ Revomed ก็จะเสียด้วย
ใช่
สินค้าคุณต้องมีคุณภาพและเห็นผล บางคนไม่เป็นไรพี่กดราคา เอาเท่านี้เพราะว่าหนูเล่นตลาด mass หนูไม่ทำเลย
อืมอืมเพราะตอนนี้ Revomed ดังมาก
ใช่ เพราะฉะนั้นหนูมองว่าแบบถ้าเราจะรวยระยะสั้นมันไม่ยาก แต่ทำยังไงให้มันยั่งยืนและยังคงมีชื่อแล้วบอกสะท้อนให้ทุกคนว่าวางใจได้
อืม
เชื่อใจได้
อืม
คุณภาพ คุณภาพ ประสิทธิภาพ เนี่ย อันนี้หนูว่าสำคัญที่ทำให้เราอยู่ยาว
ที่ว่าหนูที่สำเร็จมาทุกวันนี้วิสัยทัศน์
ค่ะ
แต่การมีวิสัยทัศน์มันไม่มีตั้งแต่ตอนเกิดหรอกถูกไหม
ถูกค่ะพี่ มันเรียนรู้ค่อยๆ
มันต้องเรียนรู้ และสิ่ง
รู้จักพี่มาร์คก็ได้มีวิสัยทัศน์ที่เพิ่มขึ้น
อู้ขอบคุณค่ะ
เอาจริงๆจริงๆ เรื่องนี้มันมันถูกเลยพี่
จริงเหรอ
หนูว่าประสบการณ์ของหนูมันเรียนรู้ระหว่างทางหนูเจอคนเยอะมาก
ใช่ระหว่างทาง
เจอลูกค้าเยอะมาก เจอหลาย ๆ อย่าง เราค่อยๆเรียนรู้นี่คือความข้อดีของมนุษย์หนึ่งอย่าง ถ้าเรารู้จักเรียนรู้กับการรู้จักคนหนึ่งคน แล้วมาปรับใช้ มันเป็นสิ่งที่วิเศษมาก ยกตัวอย่างเช่นพนักงาน
อือฮึ
labor เลยพี่ ทำไม skill คนนี้ได้ไวกว่าคนนี้อย่างมีนัยสำคัญแบบเนี้ย
อือฮึ
เห็นพี่อย่างเงี้ย พี่ก็มีความเจ๋งของพี่มากๆ ไม่งั้นพี่ไม่ยืนอยู่จุดนี้ได้นึกออกเราก็เรียนรู้ในระหว่างทางไปเรื่อยๆ
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าเรามีความฝัน ยังไงก็ต้องเริ่มเลยแล้วก็เรียนรู้ไป
ค่ะ ค่ะ
ต้องเริ่มก่อนถ้าเราไม่เริ่มแล้วฝันแล้วไม่ได้ทำเนี่ย ไร้ประโยชน์
เราต้องกล้าฝันใหญ่พี่
ใช่กล้าฝันใหญ่
ข้อแรกนี่ด้วยโดยส่วนตัวที่จะพูดเสมอก็คือกล้าที่จะฝันใหญ่ ช่างมันเถอะ แม้ฝันเราตั้งเป้าของตัวเองว่า ฉันอยากมีโรงงานพันล้าน
อืม
วันนี้ฉันมีเงินไม่ถึงห้าสิบล้านเลย
อืม
แล้วไง สมมุติว่าเราได้โรงงานสองร้อยล้านก็ดีกว่าเราฝันว่าเราได้โรงงานเท่านี้นึกออกไหมพี่เรากล้าที่จะฝันใหญ่กล้าที่จะขยายกล้าที่จะทำแล้วมันจะมี
ใช่
inspire ออกไป แต่เวลาฝันเนี่ยหนูว่าหนูชอบพูดคำนี้ว่าต้องซอยขาให้ยิก
ใช่ค่ะใช่
ใช่พี่เราจะเดิน
สู้สุดตัว
ใช่เราจะมาเดินต่วมเตี่ยมต่วมเตี่ยมค่อยูๆเยาะเยาะยองยองมันก็ไปไม่ถึงเนาะ
ถ ก ถูก
ไม่ใช่ว่าฝันแล้วก็ฝันอยู่แต่ในความฝันแต่เราต้องเดินไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทางตรงไม่ได้ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหาวิธีเส้นทางที่จะไปให้ได้
อือหือ อ่ะฮะ สิ่งที่สำคัญคือใจต้องสู้
ต้องสู้ค่ะ
ต้องสู้เห็นไหมครับว่าวันนี้ที่คนเห็นว่าเอ๊ะทำไมคุณนี่ซื้อกระเป๋าสามล้านห้าล้านสิบล้านสิบห้าล้านต้องโง่เท่านั้นไม่ได้โง่นะ
ค่ะถูกถูก
โง่ไหม ไม่ได้โง่
มีแต่คนบอกว่าแบบบ้าโง่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
บอกเลยนะคือวันนี้ที่ซื้อก็เพราะว่าเงินเราเหลือแล้วอะใช่ปะ
มันพอแบ่งเอามาใช้ได้พูดอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็มองว่าวันหนึ่งที่เราลำบาก
ใช่ อืม
มันแปลงออกมาเป็นเงินได้
ใช่
นึกออกไหม
มันคือ investment
ซื้อที่นี่เอาไปจำนองก็ดีนะคะแต่ว่ายังนานนะกับขายกระเป๋านี้เอาไปในร้านได้เลย
แต่มัน นานกว่าจะขาย ใช่แล้วเราก็มีกลุ่มคนที่เรารู้จักอยู่แล้วเพื่อผัดกันชมอะไรอย่างเงี้ย
เรามีกลุ่มเราเรามี community ของเรา ใช่ แล้วก็ของเรามีแต่ rare เก็บแต่ rare item อย่างเงี้ย
ใช่
มูลค่ามันก็เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นไหมครับมุมมองของผู้หญิงคนนี้เขาจะเป็นอะไรที่ ไม่ดีไม่ทำ
ค่ะถูกต้องค่ะ
เห็นไหมไม่ดีไม่ทำถ้าไม่เจ๋งไม่เก็บ
ใช่ค่ะ
นะวันนี้ขอบคุณมากเลยที่ในคลิปนี้สามารถได้เต็มได้ส่งพลังได้อย่างล้นเหลือเรามีอีกเยอะแยะเลยอย่างการเดินชมข้างในว่ามาตรฐานของเรโวเมด
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปชมโรงงานข้างใน
ใช่เรโวเมดมีอะไรบ้างที่เจ๋งมาตรฐานระดับโลกยังไงบอกเลยผู้หญิงคนนี้เนี่ยจะมาเปิดเคล็ดลับให้ดูนะครับและต้องมั่นใจว่าเรโวเมดเนี่ยต่อไปต้องดังอลังการแน่ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ ในโรงงานที่นี่นะคะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบห้องเราก็เลยแบ่งเป็นซอยเพื่อทำให้เราเรียกง่ายหรือเวลาเราส่งของส่งงานกันเนี่ยมันก็จะได้เรียกง่ายเราก็เลยตั้งชื่อซอยค่ะซอยที่หนึ่งเรียกว่าซอยโตเกียวว้าว
โตเกียวค่ะ
ซอยที่สองเรียกว่าปารีสอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสารสกัดและนวัตกรรมของเรามันเกิดจากทั่วทุกมุมโลกค่ะ
ปารีส สนนราคาเฉพาะโรงงานเท่าไหร่คะ
น้องทำโรงงานไปทั้งหมดสี่ร้อยค่ะพี่มา
สี่ร้อยล้าน
อันนี้เซอร์ไพรส์เลยนะ
เออ
จะทำบ้านพักให้พนักงาน
ว้า
แต่นะไม่ใช่บ้านพักที่ทุกคนเคยเห็น
ว เออ
อยากจะให้เป็นบ้านพักในฝันที่หลายๆคนเราไปต่างประเทศมาไงพี่มา
ใช่
เราเห็นเหมือนแบบรีสอร์ทแบบเหมือนของต่างประเทศอ่ะหนูเอาโมเดลเนี้ยมาทำเลยหนูมั่นใจว่าจะเป็นที่ที่สวยที่สุดในประเทศ
อุ้ยเลิศอ่ะ โอ้